แก้วมังกร1ชาม แล้วก็มีวุ้นกะทิ วุ้นมะพร้าวอ่อนหนึ่งชิ้นนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเช้าให้กินข้าวไม่เยอะค้างยิ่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 งร้องตอนเช้าร้อง เดินไปเดินมาเมื่อวานชักค่ะ ประมาณ4โมงแม่อ้อมนั่งกินข้าวอยู่ เกือบเกือบ4โมงแล้วล่ะ เมื่อวานนี้แบบแม่อ้อมยุ่งมาก เกือบเกือบ4โมงก็นั่งกินข้าวอยู่ได้ยินเสียงปึ้งรอบนึงนะคะ ก็ไม่รู้ว่าอะไรนึกว่าข้างบ้านเขาทำอะไร พอปึ้งที่2อ่ะแม่อ้อมก็เลยเดินออกมาพอเดินออกมาคือชักอ่ะชักแล้วก็แต่ว่าแค่ฉี่แตกนิดเดียวเองไม่ได้เป็นอะไรมาก แม่อ้อมก็เลยลากพี่ฝนลงมาแล้วก็ให้พี่ฝน คือนวดให้พี่ฝนคลายแล้วก็ปล่อยเขาอะให้เขานอนคลายตัวกว้างๆที่กว้างๆอยู่ข้างล่างแล้วพอเขารู้สึกตัวเขาก็เดินไปเดินมาของเขาเอง เดินไปเดินมาหลายรอบแล้วมันก็ทำความสะอาดห้องให้สักพักเขาก็กลับเข้ามานอนเหมือนเดิม ก็เดือนนี้ชัก2ครั้งนะคะ ต้นเดือนกับปลายเดือน ก็เป็นน้อยกว่า ทุกๆรอบอะนะคะ ก็คือเป็นแค่วันเดียว วันนี้แม่อ้อมก็หยดยาหลังให้ พวกเห็บหมัดนะคะ หยดให้แล้ว เมื่อวานหยดให้น้อง4ตัวแม่อ้อมต้องคอยเฝ้าอะ เพราะว่าไอ้4ตัวนั้นต้องคอยสลับกันขึ้นลงไม่ให้เลียกันเอง แต่ก็รู้นะ แต่เขาก็รู้กันนะ พอเข้าใกล้จะเลียปุ๊บก็จะรู้ว่ามันไม่นั่นเขาก็จะถอยกัน ก็เรียบร้อยไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ก็หยดไปแล้ว หมดไหมคะ หมดไหมคะ ทายสิคะว่าหมดไหม ตั้งหน้าตั้งตากินมากเลย เผอิญแม่อ้อมซื้อมา2กิโล กิโลละ20บาทนะคะ มันก็ประมาณ 5-6 ลูกมั้ง แม่อ้อมก็ใส่ ลิ้นชักไว้ เวลากินทีนึงก็เอาออกมา ลูกมันไม่ใหญ่มาก ก็เอาออกมาแล้วก็เอามาทำให้เขานี่ค่ะ ชื่นใจมากเลย โอ้โหแบบ งอมแงมงอมแงมชื่นใจมากเลย เป็นหมาน่าสงสารมากเลย เหม็นนะคะ เหม็นมาก ยิ่งแก่ยิ่งเหม็นนะ พี่ฝนกลิ่นตัวเยอะ กลิ่นตัวแรงมากเลยอะ แม่อ้อมบอกได้เลยว่ากลิ่นตัวแรงมาก ไงคะ แป๊บเดียวเห็นไหมคะ ไงคะ เกลี้ยงค่ะ แต่แม่อ้อมต้องเก็บนะ ถ้าไม่เก็บนะ เดี๋ยวแบบมีปัญหา ลุกขึ้นลุกลง ลุกขึ้นลุกลง โอเคไหมพี่ฝน พี่ฝนโอเคไหม โอเคเนาะ โอเคเนาะ